ด้วยดูซิทีมงานของเราจะได้ กี่วินะคะ ใช่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่วางตุ๊กตาน้องเบบีของเรานะคะ ตุ๊กตาแกเบลตัวนี้จะคือเป็นตัวแทนเบบีของเรานั่นเอง พร้อมวางโมบายไว้ตรงนี้เช่นกันนะคะ ตรงนี้เลยจะเป็นจุดวางนะคะ วิทำไมคุณพ่อทำลื่นจังเลยคะ โอ้ มีแววรางวัลที่หนึ่งนะคะเนี่ย <laughs> มีแววรางวัลที่หนึ่งนะคะเนี่ย โอเค ทีมงานของเรานะคะ จะสาธิตให้ดู เริ่มแรกคือเราจะแกะออกหมดเลย เดี๋ยวรบกวนทีมงาน เอาอันนี้ จะเปิดไว้ค่ะ แล้วให้คุณแม่แบบได้ล็อกทีเดียว โอเค อ่า เดี๋ยวน้องนิวนะคะ เป็นคน จับเวลา ใช่ค่ะ โอเค พร้อมไหมคะ ทีมงาน เดี๋ยวทีมงานเราจะสาธิตให้ดู แล้วจับเวลาด้วย ทีมงานเราจะทำได้กี่วินาที โอเคค่ะ พร้อมไหมคะ เริ่มค่ะ ฐานแรกนะคะก็คือกางรถเข็นสะบัดออกมาแบบนี้เลย เสร็จแล้วนำเบบีลูกน้อยของเรานะคะ ไปติดไว้ที่ เข็มขัดนิรภัยห้าจุดแบบนี้ ใช่ ตัวนี้ง่ายมากเป็นแม่เหล็ก เพียงแค่นำเข้าไปแล้วก็เป็นแมกเนตดูดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำหลังคาลงมาพร้อมกับติด Tiny Love Mobile ตัวนี้เลย แล้วก็กางเป็นดอกไม้ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยไปต่อ ปุ๊บ ก่อนที่ตุ๊กตาจะไปทีมงานคะ ตุ๊กตาต้องวางไว้นี่ค่ะ โอเค เสร็จแล้วให้คุณแม่วิ่งเอาตุ๊กตามาค่ะ ไปวางบนรถเข็นบน Car Seat แบบนี้เลย ก่อนที่จะวางเราต้องดึง Car Seat ออกมาก่อนนะ ประกบคู่กันนะคะ แบบนี้เลยง่าย ๆ แล้วก็ติดเข้ากับนี่เลยเป็นเข็มขัดนิรภัยห้าจุดดันเข้าแล้วก็หมุนออกแบบนี้ เรียบร้อยค่ะ กี่วินาทีห้าสิบมีใครทำได้เร็วกว่านี้ไหมคะ อันนี้ไม่ได้รีบเลยคุณพ่อคุณแม่ต้องรีบนะอันนี้คือชิวๆได้ห้าสิบวิโอเคค่ะ พร้อมกันไหมพร้อมกันไหม เดี๋ยวบีมจะเริ่มแล้วนะคะ เริ่มที่บ้านแรกก่อนเลย เตรียมตัวนะคะ บ้านแรก บ้านแรกเป็นคุณปอนนะคะ คุณปอนบ้านแรกค่ะ คุณปอนอยู่ไหนคะ คุณปอนพร้อมไหมคะ เป็นบ้านแรกเลย โอเค มาค่ะ คุณปอนสู้ๆนะคะ เพื่อลูกของเรานะคะ เพื่อลูกกับคุณแม่ โอเคค่ะ ยืนตรงนี้ได้เลยค่ะ คุณปอน เริ่มนะคะ เดี๋ยวพร้อมพร้อมแล้วคุณปอนพร้อมไหมคะ น้องนิวพร้อมนะคะ เริ่มค่ะ ไปค่ะ คุณพ่อกางได้เลยปุ๊บ ให้เรียบร้อยนะคะ ให้ล็อกเลย โอเค เรียบร้อยแล้วนำตุ๊กตาไปวางได้เลยค่ะ เร่งมือหน่อยนะคะ เร่งมือหน่อยนะคะ เพื่อรางวัลที่หนึ่งของเรา <laughs> นำลูกน้อยใส่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เรียบให้เรียบร้อยเลยล็อก magnet ของเราเข็มขัดนิรภัยห้าจุด พอเรียบร้อยแล้ว นำตัวนี้ค่ะ mobile ค่ะคุณพ่อกางให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ติดให้เรียบร้อยให้สวยงามโอเคไปต่อค่ะ นำ car seat ออกมานะคะวิธีเอา car seat ออกมาให้ตรงล็อกนะคะแล้วก็ดันออกมาเลยค่ะตรงไหมโอเควิ่งนำ baby ของเราไปไว้นะคะ โอเคไปต่อค่ะใส่ให้เรียบร้อยนะ ได้ไหมเอ่ยงงไหมโอเคค่ะล็อกให้เรียบร้อยหมุนกลับเข้าไปโอเคเรียบร้อยค่ะกี่วิคะห้าสิบสองวิอ่ามีใครเร็วกว่านี้ไหม <laughs> มีใครเร็วกว่านี้ไหมขอบคุณคุณปอนมากๆเลยค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะไปต่อที่บ้านต่อไปค่ะคุณกัญญารัตน์ค่ะคุณกัญญารัตน์พร้อมไหมคะ โอเคค่ะ เมื่อเมื่อกี้กลางแล้วก็ต้องเป็นบ้านต่อไปกลางด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะพร้อมนะคะเราต้องเก็บให้เรียบร้อยค่ะเพื่อให้คุณแม่จัดให้เรียบร้อยนะคะ คุณแม่พร้อมไหมคะคุณกัญญารัตน์โอเคเราต้องไวกว่าคุณปอนไหมเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ fighting นะคะพร้อมแล้วไหมคะน้องนิวพร้อมนะคะเริ่มค่ะ ไปเลยค่ะเมื่อกี้มาซ้อมได้แน่นอนนำลูกน้อยของเราวางนะคะบนรถเข็นของเราอีว่าสามตัวนี้เลย วางให้เรียบร้อยติด magnet ให้เรียบร้อยเข็มขัดนิรภัยห้าจุดเพิ่มความปลอดภัยให้ baby นะคะตัวนี้เลยประกบได้เลยค่ะโอเคค่ะกางหลังคาได้เลยค่ะติด mobile ต่อไปนะคะคุณแม่ ติด mobile ต่อไปเลยหนีบแล้วก็กางให้เรียบร้อยนะคะโอเคค่ะไป car seat ก่อนนะคะดันออกมาค่ะหมุนข้างล่างค่ะตึ๊ดให้ตรงนะคะแล้วก็ไล่โอเค นำ baby ของเราไปวางอีก โอเคค่ะใส่ได้เลยเรียบร้อยเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกน้อยเวลาเดินทางได้สะดวกนะคะล็อกเลยค่ะทีมงานของเราคอยช่วยเหลืออยู่นะ นะคุณแม่คุณแม่อ่ะลุ้นลุ้นบีมก็ลุ้นเหมือนกัน ติดเลยค่ะคุณแม่ โอเค ได้ไหมคะได้ไหมคะโอเคค่ะดันเข้าแล้วก็หมุนโอเคค่ะ โอเคกี่วิคะ ห้าสิบแปดวินะคะ ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวอาจจะมีคนได้เร็วกว่านี้หรือช้ากว่านี้ก็ได้ค่ะโอเคแต่อันนี้บีมถือว่าหยวนนะคะตอนสุดท้ายก็คือคุณพ่อคุณแม่จะนำเข้าหรือออกก็ได้แล้วแต่ทิกเลยได้หมดเพราะว่ารุ่นนี้คือสามารถนำหมุนออกหรือหมุนเข้าได้เลยแล้วแต่ทางทางบ้านสะดวกได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะบ้านที่สาม บ้านที่สามของเรา เป็นคุณพี่มนพันธ์นะคะทองอุ่นนะคะคุณพี่มนพันธ์ทองอุ่นอยู่ไหนเอ่ยโอเค คุณพี่มนพันธ์พร้อมนะคะ อันนี้รบกวนทีมงานเก็บให้เหมือนเดิมดีค่ะ สู้ๆนะคะ โอเค ลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นรางวัลที่หนึ่ง พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ เริ่มเลยค่ะ โอเค กางเลยค่ะ คุณพ่อ คุณแม่ใช้สองมือได้เลย ยกด้านหลังได้เลยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว นำตุ๊กตาไปวางได้เลยนะคะ นำตุ๊กตาไปวางได้เลย ใส่สวมแขนให้เรียบร้อยนะคะ คุณแม่ อ๋อ คุณแม่มีทริคด้วยนะคะ ทริค <laughs> ติดก่อนแล้วให้สวม โอเค นำแขนใส่เรียบร้อยค่ะ โอเค คุณแม่ค่ะ คุณแม่ค่ะ ติดโมบายก่อนค่ะ กางโมบายนะคะ แล้วก็ติดโมบาย ขออภัยค่ะ กางรถเข็นแล้วก็ติดโมบายหมุนให้เรียบร้อยนะคะ โอเค ไปต่อได้เลยค่ะ Car Seat หมุนข้างล่างค่ะ ดันข้างล่าง โอเค หมุนให้ตรงล็อกนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราดึงออกมาค่ะ ดึงดึงเลยค่ะ โอเค ต่อมาหยิบ baby นะคะ ไปวางได้เลยค่ะ <laughs> น้องตัวปิวเลยนะ <laughs> โอเค ติดให้เรียบร้อยค่ะ ไปเลยค่ะ โอเค ไปต่อได้เลยค่ะ เรียบร้อยไหมคะ ดันเข้าค่ะ แล้วก็หมุน โอเค กี่วิคะห้าสิบเจ็ดว้าว เก่งมากค่ะ คุณพี่มนพลัน โอเค ไปต่อนะคะ คุณบ้านคุณอันจิมานะคะ ใช่ค่ะ น้องนิว โอเคค่ะ เป็นคุณพ่อลงใช่ไหมคะ เมื่อกี้ดูมีแววนะคะ โอเค อ่า อันนี้ลุ้นแล้ว คุณพ่อจะเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า อ่า สำรวจได้นะคะ สำรวจได้นะคะ พร้อมไหมเอ่ย มีแววนะคะ อันนี้คนจะไปทำให้คุณแม่ผิดหวังนะคะ <laughs> คุณแม่รออยู่นะคะ โอเค <laughs> พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้ นี่มีแววละ เอาตุ๊กตามาวางได้เลยค่ะ ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยเสมือนว่าเบบีตัวนี้เป็นลูกเราจริงๆเลยค่ะ ไปค่ะ โอเค ติดโมบาย ให้เรียบร้อย แล้วก็กางให้เรียบร้อยนะคะ อ๋อ ก้าวขาเดียวถึง มีคนแซว โอเคค่ะ โอเค ดึงออกมาได้เลยค่ะ วิ่งมาหาเบบีนะคะ แล้วก็ติดเข็มขัดนิรภัยห้าจุดเลยค่ะคุณพ่อ ได้ไหม ได้ไหม เสียเวลาไหม อ่า โอเค เรียบร้อย ว้าว สามสิบหกวิ มีคนแซวนะคะ ก้าวขาครั้งเดียวก็ถึงเลย เพราะคุณพ่อตัวสูงนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อมานะคะ บ้านคุณพกามาศค่ะ บ้านคุณพกามาศ โอเคค่ะ คุณพกามาศพร้อมไหมคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ ไม่ได้ลองด้วยนะคะเมื่อกี้ไม่ได้มาลอง
ไม่เป็นไรค่ะ ดูจากสาธิตจากบ้านอื่นแล้ว พร้อมนะคะ นี่เลย คุณพกามาศยืนตรงรถเข็นได้เลยค่ะ พร้อมนะคะ น้องนิวพร้อมนะคะ โอเค เริ่มค่ะ กางได้เลยค่ะ โอ้กางอีกค่ะ โอเค แรงเยอะเหมือนกันนะคะ คุณแม่ โอเคค่ะ แล้วนำน้องเข้าแขนให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะกางหลังคาติดโมบายค่ะ นี่ แล้วก็กางโมบายให้เรียบร้อยนะคะ คุณแม่ ไปต่อด้านนั้นเลยค่ะ ด้าน car seat หมุนปุ๊บ ดึงสไลด์ออกมาวิ่งมารับลูกน้อยเลยค่ะ ตรงนี้เลย แล้วก็ไปวางบน car seat ได้เลยนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ คุณแม่ ติด ติดเข็มขัดโอเค หมุนดันเข้าหมุนออกค่ะ เรียบร้อยค่ะ กี่วิค่ะ ว้าวฉิวเฉียดเมื่อกี้สามสิบเก้าวิ คุณแม่ เร็วมาก ตัวเล็กแต่ใจไม่เล็กเลยนะคะ <laughs> เก่งมากค่ะ ต่อมานะคะ บ้านคุณเมื่อกี้คุณผกามาศใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ บ้านคุณธนากรค่ะ คุณธนากรอยู่ไหนคะ ว้าว คุณพ่อสุดหล่อของเรานะคะ ฝากลูกน้อยก่อนได้ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวหาทีมงานแป๊บหนึ่ง ทีมทีมงาน <laughs> อ๋อคุณพ่อมาคนเดียวเลยเหรอคะโอ้โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ คุณพ่อรอยืนรอตรงนี้ได้เลย ตัวเล็กเป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ โอเค คุณพ่อพร้อมนะคะ โอเค เริ่มค่ะ กางได้เลยสะบัดได้เลยค่ะคุณพ่อสะบัดแรงๆได้เลย โอเค เรียบร้อยปุ๊บนำตุ๊กตาเบบีวางเลยค่ะ ซ้อมไว้ค่ะคุณพ่อเริ่มเลย อ่าสวมแขนเลยค่ะ สวมแขนเลยค่ะ คุณพ่อสวมแขนล็อกให้เรียบร้อยนะคะตึ๊ดติด MagSafe ค่ะแม็กขออภัยค่ะ magnet <laughs> กางเรียบร้อยนำโมบายค่ะ ติดไว้ค่ะ ติดได้เลยค่ะ คุณพ่อ ติดก่อนนะคะ แล้วก็กางน่าจะง่ายกว่า โอเคไปต่อค่ะ หมุนด้านล่างเลยค่ะ car seat แล้วก็ดึงออกมา โอเค วิ่งมารับลูกน้อยด้านนี้ค่ะ แล้วก็นำลูกน้อยไปวางบน car seat ของเรานะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะ ได้ไหมคะคุณพ่อ ตื่นเต้นไหมคะ ลูกน้อยเป็นกำลังใจให้อยู่ค่ะ สู้ๆเข้าค่ะคุณพ่อ ไปค่ะ หมุนค่ะเรียบร้อยค่ะ สี่สิบแปด วิ ว้าว ถือว่าทำเวลาดีอยู่นะ ขอบคุณค่ะ หนูเป็นกำลังใจให้คุณพ่อค่ะ ผู้หญิงใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ บ้านคุณธนพลค่ะ บ้านคุณธนพล ว้าว คุณธนพลพร้อมนะคะ ลุ้นนะคะลุ้นนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ทีมงานกำลังเตรียมตัว โอเค พร้อมนะคะ โอเค เริ่มค่ะ กางและใช้แรงได้เลยค่ะคุณพ่อ มีแรงเท่าไหร่ใช้เลย โอเคปุ๊บนำตุ๊กตา คุณพ่อครับผิดค่ะ <laughs> ตุ๊กตามาก่อนค่ะ ใส่สวมแขนเลยค่ะสวมแขนเลยค่ะโอเคค่ะยังไงคะยังไงคะคุณพ่อ อีกอีกอีกอันนึงก่อนค่ะอีกอีกอันนึงค่ะทีมงาน <laughs> โอเคค่ะคุณพ่อ โอเคประกบกันค่ะแล้วก็ติดเลยค่ะแมกเนตปุ๊บ ให้ตรงล็อกนะคะโอเคเรียบร้อยค่ะ mobile ค่ะ mobile ค่ะ หนีบได้เลยค่ะจัดให้เรียบร้อยค่ะ โอเคไปต่อค่ะอย่าเพิ่งค่ะคุณพ่อไปไปดึงก่อนนะคะ car seat ค่ะหมุนมาค่ะตรงล็อกปุ๊บดันลงโอเคดึงออกขออภัยค่ะนำตุ๊กตานะคะไปวางบน car seat ค่ะพิธีกรก็ตื่นเต้นเหมือนกันลุ้นไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงคะคุณพ่อทีมงานช่วยนิดนึงค่ะ โอเคยังไงคะอ่าอ่า โอเคล็อกหมุนดันเข้าค่ะทีมงานอย่าอย่าเพิ่งค่ะให้คุณพ่อดันเข้านะคะโอเคหมุนค่ะเรียบร้อยค่ะกี่วิคะหนึ่งนาทีสองวิไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ ขอบคุณนะคะ ต่อมาค่ะเมื่อกี้บ้านคุณธนพลใช่ไหมคะ คุณธนพลใช่ไหมคะ โอเคค่ะต่อมานะคะบ้านคุณอรไทยค่ะบ้านสุดท้ายนะคะคุณอรไทยเดี๋ยวทีมงานเก็บให้นิดนึงนะคะ ทีมงานลืมเลยเหรอคะ ลุ้นเกิน <laughs> ทีมงานเหม่อเลย <laughs> ขอแซวทีมงานนิดนึงนะคะโอเคค่ะมีบ้านไหนหลังจากคุณ คุณอรไทยอีกไหมคะที่อยู่ในบริเวณตรงนี้คุณกิ่งใช่ไหมคะโอเคค่ะเดี๋ยวคุณกิ่งรอรอบต่อไปนะคะมีใครอีกไหมคะ โอเคเดี๋ยวเรียกชื่อทีละคนนะคะเดี๋ยวยกมือนะคะเดี๋ยวมิมเรียกอีกรอบหนึ่งโอเคค่ะพร้อมนะคะคุณอรไทย โอเคเริ่มค่ะ ไปค่ะใช้แรงที่มีทั้งหมดโอเคเรียบร้อยค่ะตุ๊กตาวางได้เลยค่ะ วางเลยค่ะสวมแขนให้เรียบร้อยนะคะคุณพ่อ โอเค เอาให้ตรงล็อกนะคะตรงล็อกนะคะ โอเคค่ะคุณพ่อกลาง กลางหลังคาด้วยนะคะกลางหลังคาก่อนค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะคุณพ่อไปรถเข็นก่อนค่ะเอ้ย car seat ก่อนค่ะสไลด์ออกมาค่ะ ดึงออกมาค่ะโอเคมานำ baby ของเราค่ะไปวางไว้บน car seat นะคะเรียบร้อยค่ะสวมแขนให้เรียบร้อยนะคะคุณพ่อ ได้ไหมคะแอบลุ้นเหมือนกัน ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาสู้เขาคุณพ่อสู้เขาค่ะ เอาเร็วค่ะคุณพ่อเออดันเข้าค่ะหมุนค่ะเรียบร้อยกี่วิคะห้าสิบสองวิถือเวลาดีอยู่นะคะ โอเคมีใครจะนำกว่าสามสิบกว่าเมื่อกี้ไหมรอต่อไปนะคะขอบคุณนะคะบ้านต่อไปบ้านคุณกิ่งนะคะคุณกิ่งพร้อมไหมคะ โอเคทีมงานค่ะอย่าลืมค่ะ <laughs> ทีมงานช่วยหน่อยนะคะ โอเคค่ะวางเบบีของเรานะคะ โอเค คุณกิ่งนะคะ สู้ค่ะคุณแม่ <laughs> โอเคพร้อมนะคะ คุณแม่เริ่มเลยค่ะ กางเลยค่ะคุณกิ่งสะบัดเลย โอเค ดันดันดันอีกนิดหนึ่งโอเค เรียบร้อยค่ะ ลูกน้อยของเราวางค่ะ บนรถเข็นของเรา สวมแขนให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ สวมแขนล็อกเข็มขัดนิรภัยห้าจุดเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อเข้าไปค่ะ แล้วก็ล็อกเลยค่ะ โอเค ถือว่าทำดีมากค่ะ ติดโมบายค่ะ กางให้เรียบร้อยนะคะ หนีบเลยค่ะ โอเค กางให้เรียบร้อยนะคะ ไปต่อค่ะ หมุนวิทำไมคุณกิ่งดูเซียนจังเลยอ่ะคุณกิ่งมาเอาตุ๊กตาเบบีของเราค่ะ ไปต่อค่ะ คุณกิ่งเก่งมาก คุณกิ่งต้องได้แน่ๆ เรียบร้อยค่ะ ติดให้เรียบร้อยนะคะ ล็อกเรียบร้อย โอเคค่ะ ดันค่ะ เรียบร้อยค่ะกี่วิสี่สิบสี่วิว้าว เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้บ้านไหนคะ คุณอะไรคะ คุณโอมนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณโอมรอแป๊บหนึ่งนะคะ ทีมงานของเรากำลังจัดเตรียมให้นะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้มาเยอะกันมากๆ มีบ้านไหนอยากร่วมอีกไหมคะ เราไปกี่บ้านละเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยไหมคะ คุณโอมมาเลยค่ะ standby ได้เลย พร้อมนะคะ คุณโอม ต้องทำเวลาให้เร็วกว่า สามสิบหก วินะคะ เริ่มค่ะ เริ่มยังเริ่ม โอเค ไปค่ะ โอ๊ตทำไมแป๊บเดียวได้เลย งงไปหมด <laughs> โอเคค่ะ คุณโอม ติดให้เรียบร้อยนะคะ คุณโอมสวมแขนลูกด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ สวมได้เลยค่ะ ได้ไหมคะ คุณโอมได้ไหมคะ โอเคค่ะ สวมแขนลูกน้อยแล้วใช่ไหมคะ คุณโอมคะรบกวนสวมแขนลูกน้อยด้วยนะคะ <laughs> ลูกน้อยยังไม่ได้สวมแขนเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ดัน car seat ออกมาค่ะ ดึงโอเค ไปต่อค่ะ รับลูกน้อยนะคะ สวมวางบน car seat นะคะ เพิ่มความปลอดภัยด้วยเข็มขัดนิรภัย ห้า จุดนะคะ ติดได้เรียบร้อยนะคะ ทีมงานนะคะ โอเคค่ะ หมุนดันเข้าค่ะ แล้วก็หมุนปุ๊บกี่วิคะสี่สิบแปดวินะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณโอม ไปต่อค่ะ เมื่อกี้บ้านไหนนะคะ คุณพ่อคุณแม่แข่งหรือว่าคุณพ่อหรือคุณแม่แข่งนะคะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ คุณพ่อชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ คุณนัทใช่ป่ะ คุณนัทคะมา standby ตรงนี้ได้เลยค่ะ ร่วมกิจกรรมกันนะคะ มาเลยค่ะ มา มาเลยค่ะ บ้านสุดท้ายแล้วนะคะ บีมตกขาดบ้านไหนอีกไหม คุณนัทบ้านสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาประกาศผลกันนะคะ อ่า อ้าวคุณนัทเมื่อกี้หายไปเหรอคะ งั้นบีมขอ ให้คุณนัทได้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ คุณพ่อสะบัดกลางรถเข็นแบบนี้ไปเลย โอเคค่ะ เอาน้องมาวางติด เข็มขัดนิรภัยห้าจุดนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ ล็อกให้เรียบร้อย ปุ๊บ อย่างนี้เลย เสร็จแล้วคุณนัทนะคะ กลาง แต่สวมแขนน้องให้ตรงหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องจะคอหักก่อนค่ะ <laughs> โอเคค่ะ หนีบแล้วก็กางโมบายให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ไปต่อ ไปต่อด้านนี้ค่ะ ดึง car seat ออกมานะคะ หมุนก่อนค่ะ แล้วก็ดึง car seat ออกมา ปึ๊บ ดันออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็นำมามาวิ่งมารับ baby ของเราค่ะ แล้วก็ไปวางบน car seat นะคะ วางบน car seat ให้เรียบร้อย ใช่ แล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็หมุนไปข้างหน้าค่ะ โอเคค่ะทีมงาน รีบเลยค่ะ เก็บของให้เรียบร้อยค่ะ โอเค คุณนัทพร้อมนะคะ จะได้กว่า สามสิบหก วิไหม เรามีแววแล้วใครรางวัลที่หนึ่ง <laughs> โอเคค่ะ มาค่ะ โอเค พร้อมนะคะ น้องนิวพร้อมนะคะ เริ่มค่ะ สะบัดเลยค่ะคุณพ่อสะบัดกลางเลย โอเค นำลูกน้อยค่ะ ไปวางบนรถเข็นนะคะ สวมแขนให้เรียบร้อยนะคะ คุณพ่อ สวมแขนเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วประกบนะคะ เอาขาออกมาค่ะ <laughs> โอเค ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วติดโมบายค่ะ คุณพ่อ ติดโมบายค่ะ กางโมบาย โอเค กางเลยค่ะ รีบเลยค่ะ คุณพ่อ ไปยังค่ะ ไปก่อนค่ะ โอเคค่ะ หมุนค่ะ ตรงล็อกด้านออกมานะคะ โอเค แล้วก็นำ baby ของเราค่ะ ไปวางบน car seat เลย ว้าว คุณพ่อเร็วค่ะ สู้เขาค่ะ บ้านสุดท้ายแล้ว ไปค่ะ ติด ติด ติดเข็มขัดนิรภัยห้าจุดค่ะ ไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ดันเข้าค่ะ แล้วก็หมุนออก เรียบร้อยค่ะ กี่วิคะห้าสิบสี่วิถือว่าเร็วกว่านะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ครบแล้วนะคะ บ้านคุณนัทบ้านบ้านขอไปค่ะ บ้านคุณนัทบ้านสุดท้ายแล้วนะคะ โอเค มาค่ะ น้องนิวคะใคร เดี๋ยวขออนุญาตดูผลแป๊บหนึ่งนะคะ คุณคุณพ่อคุณแม่ มาค่ะ เราจะมาประกาศผลรางวัลกันนะคะ ลุ้นไหมคะ พร้อมไหมคะ แต่ก่อนอื่นเลยวันนี้บีมขอบคุณทุกทุกครอบครัวมากเลยนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมกับบีมวันนี้ตื้นตันมาก เพราะว่าเยอะกันมากๆเลย ขอบคุณทุกๆบ้านจริง ๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าเรามีงานโอกาสไหนนะคะ อยากเชิญคุณพ่อคุณแม่ไปร่วมกิจกรรมแบบนี้เหมือนกันนะคะ ฝากร้าน Baby Basket ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ สามารถไปเลือกชมกับบูธของเราได้ ทีมงานของเราจะเป็นคุณเอ็มแล้วก็คุณแจ็ค standby รออยู่นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลย วันนี้พี่ขอบคุณมากจริงๆ เพราะว่าเยอะมากๆ ดีใจมากๆ ที่คุณพ่อคุณแม่มาร่วมกิจกรรมกับบีมวันนี้ ค่ะ ของเรานะคะ Maxi Cosi นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังไม่สนใจรุ่นนี้ดูที่บูธของเราก็ได้ เรามีหลายตัวมากเลย รุ่นนี้จะเป็น Maxi Cosi อยู่ที่บูธป้ายใหญ่ ๆ นะคะ นูน่านะคะ โจอี้นูน่าป้ายตรงนั้นเลยบูธของเราตรงนั้นเลยค่ะ นูน่าป้ายใหญ่ ๆ เลยนะคะ มาค่ะ ประกาศรางวัลที่หนึ่งกันนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ จะเป็นบ้านคุณอัญจิราค่ะ ขอเชิญด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณคุณพ่อมาก ๆ เลยนะคะ รางวัลที่หนึ่งเป็นสองชิ้นนี้เลยค่ะ นี่เลย อย่าเพิ่งไปกันนะคะ บีมขอถ่ายรูปด้วยเป็น ตื้นตันจริง ๆ ดีใจมากๆ โอเคค่ะ นี่เลย อ่า เดี๋ยวคุณเอ็มมอบให้นะคะ โอเคค่ะ มองกล้องนะคะ ด้านนี้เลยหนึ่งสอง อีกรูปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอบีมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามีมีของที่ลงทะเบียนไว้สำหรับ ยี่สิบ ท่านแรกนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ อันดับที่สองนะคะ บ้านคุณพกามาศค่ะ บ้านคุณพกามาศอยู่ไหนคะ ว้าวเก่งมาก น้องผู้ชายใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ใช่ค่ะ รางวัลที่สองเป็นอันนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ อืม ขอบคุณค่ะ ต่อมาค่ะ รางวัลที่สามนะคะ เป็นบ้านคุณกิ่งค่ะ คุณกิ่งอยู่ไหนคะ คุณกิ่งเก่งมากค่ะ very good มากเลยค่ะ <laughs> เก่งมาก โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ ขอเชิญบ้านแม่ๆที่ร่วมกิจกรรมเมื่อกี้ถ่ายภาพรวมกันนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราแจกของรางวัลที่ลงทะเบียนนะคะ เมื่อกี้เลย แม่ๆที่มาร่วมลงทะเบียนเดี๋ยวมารับของรางวัลอันนี้ด้วยนะคะ ขอถ่ายรูปภาพรวมนิดนึงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ได้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วมารับนะคะ โอเคค่ะ บ้านไหนที่ยังไม่ได้น็อกน็อกอันนี้นะคะ ที่ลงทะเบียนไว้ตามชื่อที่แข่งขันนะคะ มาร่วมถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเค เดี๋ยวด้านหน้าเลยค่ะ ทีมทีมงานอยู่ไหนคะคุณแจ็ค <laughs> ช่วยนิดนึงค่ะ จัดระเบียบให้นิดนึงนะคะ <laughs> โอเคค่ะ คุณแม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเหยียบมาด้านนี้นิดนึงนะคะ รบกวนด้านนี้นิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เหยียบมานิดนึง เดี๋ยวเอารถเข็นออกมาไว้ด้านข้างดีกว่าค่ะ ปึ๊บ ไว้ด้านข้างดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ คุณพ่อคุณแม่ยืนนะคะ มาด้านนี้ได้เลยค่ะ ยืนใกล้ๆกันเลยนะคะ ทีมงานถ่ายรูปได้ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมองกล้องนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปด้วยนะคะ เดี๋ยวขอด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะ พร้อมนะคะ หนึ่ง คุณแจ็คเข้ามาด้วยค่ะ น้องน้องนิวถ่ายรูปใช่ไหมคะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ขออีกรูปหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณแม่มารับของได้เลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ บ้านไหนยังไม่ได้นะคะ ที่ถ่ายรูปเมื่อกี้ โอเคค่ะ น้องนิวของอยู่ไหนคะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เก่งมากๆเลย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ไหนใครมาร่วมแล้วยังไม่ได้อันนี้มั่งนะคะ คุณบ้านคุณ